สวัสดีค่ะกัลยากรนาคเอี่ยมค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการ Giff Winner เพื่อคุณเป็นที่หนึ่งค่ะ และเรื่องราวของคนเป็นที่หนึ่งในวันนี้นะคะ จะนำเสนอชีวิตที่เหมือนกับตุ๊กตาล้มลุกค่ะ ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ เราไปพบกับวิทยากรพร้อม ๆ กันค่ะ
ชีวิต...เหมือนตุ๊กตาล้มลุก พี่มีความรู้สึกว่าชีวิตของพี่เนี่ยมันเดี๋ยวล้มเดี๋ยวลุกอยู่ตลอดเวลาหลายครั้งหลายหนนะคะกว่าจะลุกขึ้นมายืนได้ในวันนี้ก็อยากจะเป็นตัวอย่างให้กับทุกท่านได้ดูว่า วันนี้คนเราเนี่ยล้มแล้วก็พยายามลุกขึ้นมาให้ได้นะคะก็เกิดมาพอ11ขวบแม่ก็จากไป ชีวิตก็ต้องเร่ร่อนนะคะต้องไปอาศัยอยู่กับพี่สาวในกรุงเทพแล้วก็ ทำงานไปเรียนไปเรียกว่าไม่มีเวลาจะเป็นของตัวเองเลยไม่ได้พักได้ผ่อนเลยนะคะมันเป็นความทุกข์ที่มีความรู้สึกว่าจากเคยอยากจะสุขก็กลายเป็นความทุกข์ มีความรู้สึกว่า เราเจอปัญหาชีวิตเพราะเราไม่ได้ตั้งหลักไว้ตรงนี้เราคาดหวังแต่ว่าเราจะเจอครอบครัวแต่อบอุ่นใช่ไหมคะไม่ได้คิดหวังตรงนี้พอมาเจอเหตุการณ์เข้าก็ทำให้รู้สึกว่าเราช็อกไปและตั้งสติไม่ทัน เหมือนว่า ชีวิตตอนนั้นรู้สึกว่ามันโอ้โหเราจะขนาดนี้แล้วหรือกำลังจะสบายแต่ทำไมชีวิตเราต้องมาเป็นอีกแล้ว ก็เหมือนว่า เหมือนกับชีวิตล้มลงมาอีกครั้งหนึ่งแทนที่จะได้ รับสิ่งที่เรา ทำงานมาใช่ไหมคะมีชีวิตที่มีสุขกลับจะต้องมารักษาตัวเองอีกก็ได้รับการดูแลอย่างดีจากบริษัท Giffarine นะคะนั่นคือท่านประธานของบริษัทคือแพทย์หญิงนณีไพบูลย์และก็คณะผู้บริหารทุกคนให้กำลังใจทุกคน มาเยี่ยมเยียนตรงนี้ก็ทำให้สามารถ ดูแลตัวเองได้อีกครั้งหนึ่ง มีกำลังใจที่จะต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บในยามนั้น เนี่ยค่ะจึงบอกว่าชีวิตมันเหมือนล้มลุกคลุกคลานพอจะสบายก็ล้มลงไปแล้วก็ลุกขึ้นมาได้อีกก็ล้มลงไปอีกครั้งหนึ่ง จึงอยากจะบอกทุกคนว่าวันนี้เมื่อเราล้มลงไปแล้วเนี่ย เราก็จงลุกขึ้นมาให้ได้เสริมกำลังใจตัวเองให้ได้อย่าท้อถอยอย่าท้อแท้นะคะ ให้มีกำลังใจอยู่ตลอดเวลาสู้กับอุปสรรคต่างๆที่มีเข้ามาในชีวิตนะคะเวลาท้อแท้ผิดหวังนะคะให้กำลังใจตัวเองนะคะ หยุดสงสารตัวเองแล้วก็ ทำใจให้เข้มแข็งบอกว่ามีเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิตให้ลุกขึ้นมาให้ได้ว่าวันนี้เราจะต้อง ทำตัวเองให้แข็งแกร่ง แล้วก็ตั้งเป้าหมายชีวิตตัวเองว่าวันนี้เราต้องก้าวไปถึงฝันของเราที่เราฝันเอาไว้ สมมุติเราฝันว่าอยากได้บ้านได้รถได้อะไรแล้วแต่นะคะเราเสริมกำลังใจเราให้แข็งแกร่งขึ้นมาแล้วเรามุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรให้ทำจริงนะคะแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จยืนหยัดต่อไปได้ Giffarine นะคะโอ้บอกได้เลยว่าให้ทุกอย่างให้โอกาส ดิฉันดีใจที่ได้ให้โอกาสตัวเองเข้ามาสู่ Giffarine และ Giffarine ให้โอกาสตัวเองดิฉันได้มีชีวิตที่ดีขึ้นทำให้ความฝันเป็นจริงนะคะจากที่เคยคิดว่า ในวัยเด็ก เราไม่มีอะไรเลยในชีวิตเดินเข้ากรุงเทพมาโดยไม่มีรองเท้าจะใส่แต่วันนี้ Giffarine ให้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถเงินสิ่งที่ปรารถนาท่องเที่ยวต่างประเทศทุกอย่างครบบริบูรณ์และสิ่งที่ขาดหายไปนั่นก็คือครอบครัวที่อบอุ่นวันนี้ที่ฉันมีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ มีพี่น้องมาอยู่รวมกันมีสามีที่ดีที่เปลี่ยนใจจากเมื่อก่อนเคยคิดจะนอกใจวันนี้ก็เป็นสามีที่น่ารักแล้วก็ไปไหนไปกันช่วยกันตลอดเวลานะคะเป็นกำลังให้ใจให้กันและก็มีโอกาสได้เป็นพรีเซนเตอร์ของบริษัท ซึ่งตรงนี้ซึ่งต้องขอขอบคุณบริษัทมากๆเลยนะคะที่ให้โอกาสเด็กผู้หญิงคนหนึ่งได้เป็นที่รู้จักของคนทั่วประเทศและมีโอกาสได้มาถ่ายทอด ประสบการณ์ชีวิตให้เป็นกำลังใจของทุกคนอยากให้ทุกคนมีกำลังใจนะคะพยายามฟันฝ่าอุปสรรคไปให้ได้อย่าท้อถอยนะคะแพ้อะไรก็แพ้ได้ค่ะแต่อย่าแพ้ใจตัวเองนะคะลุกขึ้นมาสู้ค่ะ